สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิป Energy Check In เสียงเค้กจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเค้กรู้สึกว่าพอกลับมาไทยใช่ไหมมันมีช่วง 2-3 วันนี้ที่อากาศเปลี่ยนเนาะแล้วก็เปลี่ยนหมายถึงว่าเราอาจจะเข้าหน้าหนาวอะไรเงี้ย <laughs> หน้าหนาวที่ไม่มีลมหนาว นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟัง Energy รวมกันก่อนดีกว่าด้วยไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ3เหรียญนะคะ แสดงว่าตอนนี้ energy รวมเนี่ยของคุณกับเขาเนี่ยทั้งสองคนน่ะอาจจะมีเรื่องที่ต้องโฟกัสมากๆ เป็นไปในเรื่องของเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ หรือว่าเรื่องของการแบบต้องพบเจอคนน่ะเยอะๆ คนที่เกี่ยวข้องรอบตัวไปเจอญาติพี่น้อง เจอแบบคนรู้จักเจอเพื่อนเจออะไรเงี้ย energy รวมๆคือแบบนี้นะคะ ไม่ได้โฟกัส กันและกันน่ะเท่าไหร่นะคะ แต่โฟกัสไปที่ งานเงินหรือว่าสังคมรอบข้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ คนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะพฤษภกันมังกรด้วยอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ทีนี้ energy โดยรวมของเขานะคะมาดูกัน โอ้ energy โดยรวมของเขาตอนนี้เขารู้สึกอ่อนไหวมากเลยนะ ในหัวใจเขาอะ เขารู้สึกว่าเขาอ่อนไหว เขาเต็มไปด้วยคนที่รัก รายล้อมรอบตัวเขา แต่มันมีประโยคนึงคือ คนที่รัก และ ห่วงใยเขาจริงๆ แล้วก็ยอมรับเขารักเขาแบบที่เขาเป็น ในวันที่เขาน้อยใจว่าคนนั้นคนนี้ไม่สนใจเขาหรือไม่ได้รักเขาจริงๆหรืออะไรเงี้ย คนที่รักเขาที่สุดคือคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีนกรกฎ จากหน้าไพ่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้แล้วเขารู้สึกอ่อนไหวมากเลยอะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นและความ ไม่ว่าเธอหันมาเมื่อไหร่เราอยู่ข้างๆเธอเสมอนะอย่างเงี้ยเขารู้สึกถึงคุณแบบนี้เลยค่ะ ในขณะที่ energy ของคุณตอนเนี้ย energy ของคุณเป็น energy ของคนที่ คุณรู้นะว่าเขารู้สึกไงกับคุณ แล้วคุณก็รู้ว่า คุณรักเขาด้วยใจจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า energy คุณตอนนี้มันเหมือนกับ เหมือนคุณรออะไรบางอย่างอยู่ให้มันเกิดขึ้นเหมือนคุณมันเป็นคำว่าไม่รู้เลยอะว่าจะยังไงต่อเนี่ยมันเป็นประโยคเนี้ย ทั้งที่คุณก็รับรู้นะว่าเขารักและรู้สึกไงกับคุณ แล้วตัวคุณเองอ่ะก็มั่นใจในหัวใจตัวเองด้วยว่ารักเขาชอบเขาเลือกเขาอะไรเงี้ยแต่ว่า energy คุณตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะยังไงต่อไม่แน่ใจอนาคตเหมือนกันประมาณเนี้ย อาจจะไม่แน่ใจเพราะอะไรเพราะตัวเขาหรือเปล่าหรือเพราะว่า ตัวคุณเองหรือว่าทั้งสองคนยังไม่ได้คุยกันเรื่องแผนอนาคตที่ชัดเจนก็เลยทำให้คุณนะตกอยู่ใน energy ที่ ไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามว่าอะไรแล้วก็เลยไม่มีคำตอบด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ถามว่าเวลาเขามองมาที่คุณน่ะเขามองคุณยังไงเขาเห็นอะไรนะคะ คือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ คุณเป็น introvert ละคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มีกำแพง เป็นคนที่ มีความเป็นส่วนตัวสูงเหมือนคน introvert อะแล้วก็เป็นคนที่มีกำแพงใจอาจจะเพราะว่า อ๋อแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจคนยากด้วย คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบ จะเรียกทุกคนว่าเพื่อนสนิทหรือเรียกทุกคนว่าเพื่อนแต่คุณจะเรียกว่าคนบางคนคุณเรียกว่าเพื่อนคนบางคนคุณเรียกว่าอันนี้คือคนรู้จักอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างช่างเลือกในการคบคนในการให้ใจ ในการ จะสานสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือวงโคจรที่แบบผ่านเข้ามาทำความรู้จักนู่นนี่คุณเป็นคนนิสัยดีน่ารักนะแล้วก็ friendly ในระดับหนึ่งแต่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคน selective ค่อนข้างเลือกในการให้ใจและการคบคนการไว้ใจคนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนชอบสังเกตช่างสังเกต เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณพยายามที่จะเก็บเงินไม่ใช้เงินด้วย อันนี้คือภาพที่เขาเห็นเวลาเขามองคุณนะคะทีนี้ เวลาที่คุณมองไปที่เขาถามคุณเห็นอะไรคุณเห็นคนที่น่ารักใจดีแล้วก็ take care ดูแล คุณแล้วก็คนอื่นๆรอบตัวคือเขาเป็นคนใจดีมากอะจากไพ่นะเป็นคนมีน้ำใจต่อคนอื่นใจดีแล้วก็ friendly แล้วก็มีนิสัยที่น่ารักอันนี้คือภาพที่คุณมองเขา แบบมองเป็นคนอัธยาศัยดีอะประมาณนั้น ทีนี้ ถามว่าแล้วตัวเขามองความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้างเขามองความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วย เรื่องใหม่ๆที่เขาได้เรียนรู้คุณเองก็ได้เรียนรู้เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการเดินทางการพบเจอ คนมากมายเต็มไปด้วยอิสระการเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดด้วยเขารู้สึกว่าเต็มไปด้วย passion ด้วยคุณกับเขามีอะไรที่ชอบเหมือนกันอะแบบ เช่นอันนี้คือยกตัวอย่างนะเขาชอบเล่นกีฬาคุณชอบเล่นกีฬาประมาณเนี้ยมันจะมีอะไรที่เป็น core value อะในความสัมพันธ์เนี้ยที่เขามองคุณกับเขามีเหมือนกันคือมีความศีลเสมอกันอะนี่คือสิ่งเขามองแล้วก็เขา มองความสัมพันธ์นี้เต็มไปด้วยอิสระไม่อึดอัดไม่บังคับกันและกันอะไรเขาแฮปปี้มากนะคะ ในขณะที่ตัวคุณนะคุณมองว่าความสัมพันธ์นี้คือรักแท้ครั้งสุดท้ายคือรักแท้รักจริงคือเนื้อคู่คือการสานสัมพันธ์เพื่อนำไปสู่การเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตเป็นพ่อเป็นแม่ลูกกันอะไรอย่างเงี้ยการแบบเป็นคู่ชีวิตการแต่งงานเป็นสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมองความสัมพันธ์นี้แบบนี้ ทีนี้ถามว่าตัวเขาคิดว่าตัวเองอะนำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ คือเขาอันนี้ energy มันเป็น energy มันเป็นประโยคว่า แค่ตอนนี้เขาแค่ตอนนี้เขาคิดว่าเขานำความน่ากังวลใจมาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะพูดหรือทำอะไรที่มันทำให้คุณไม่สบายใจหรือรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมันยังไม่มั่นคง เขายังไม่ตัดสินใจแน่นอนในเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณไม่สบายใจ พอคุณไม่สบายใจ มันก็มีบางโมเมนต์ที่ บรรยากาศในความสัมพันธ์อะ มันเต็มไปด้วยความกังวลอะไรเงี้ย บางช่วงบางจังหวะ บางวันอะไรเงี้ยค่ะ เขารู้ว่าเขาทำให้เกิดความรู้สึกนี้บรรยากาศเนี้ยขึ้นในความสัมพันธ์ ในช่วงที่ผ่านมา หรือสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะถามว่าคุณคิดว่าตัวเองนำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนนำรอยยิ้ม การดูแล take care เล็กๆน้อยๆ การ งานบ้านหรือการดูแลใส่ใจเรื่องเล็กๆอะไรเงี้ย เช่นแบบ เขาชอบดื่มกาแฟตอนเช้า คุณก็ตื่นมาทำกาแฟให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณนำความใส่ใจเล็กๆน้อยๆมาสู่ความสัมพันธ์นี้ การ pay attention การแบบว่าให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของเขาเรื่องของเราอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทีนี้ถามว่าอะไรที่มันเป็นความท้าทายที่สุด ในตอนนี้สำหรับเขาอะไรเงี้ย เขามองว่าการมีอิสระเนี่ยมันก็ดีในความสัมพันธ์นะ แต่คราวเนี้ยพอคุณไม่ได้ตั้งกฎ เขาเองก็ไม่ได้ตั้งกฎในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มันเหมือนกับว่า พอเป็นตัวของตัวเองได้อะเขากลัว เขามีความกังวลและกลัวอยู่ว่า ถ้าเขาเป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆแบบเนี้ย วันนี้คุณยอมรับได้ คุณรักเขาในแบบที่เขาเป็น แต่วันหน้า ถ้าอยู่ๆคุณมาบอกว่า คุณไม่ชอบเลยที่เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาทำนิสัยนี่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  A B C D อะไรเงี้ย เขาจะรู้สึกว่า เขาจะทำยังไง ถ้าวันนั้นมันแบบมันเกิดขึ้น ถ้าเขามีความกลัวค่ะว่าคุณจะรับเขา ในแบบที่เขาเป็นอะไม่ได้ไปตลอดอะไรเงี้ย เขาอยากให้รับได้ไปตลอดแหละ แต่เขากลัวว่าถ้าคุณแบบอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณระเบิดขึ้นมาว่าเขาทำนิสัยนี้นี้แล้วคุณไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่คุณไม่เคยบอกให้เขารู้เลย เขากลัวว่าวันหนึ่ง มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น อันนี้เป็นความกังวลของเขานะคะ แต่การแบบให้เป็นตัวของตัวเองได้อะไรเงี้ย มันก็ดี เขาก็ happy นะ เขาก็ enjoy แต่ว่าเขาก็มีแอบกลัวอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณกลัวหรือว่าความท้าทายในความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณรู้สึกอยู่ตอนเนี้ย คือหนึ่งคุณกลัวเสียใจ หรือวงเล็บ คุณกลัวเสียใจเหมือนในอดีต คุณกลัวว่าจะต้องร้องไห้เสียใจ ต้องเศร้าอีก ต้องผิดหวังกับความรักอีกอะไรเงี้ย อันนี้เป็นความกลัวลึกๆในจิตใต้สำนึกเลยอะว่ารู้สึกกลัว คุณกลัวเสียใจ กลัวผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ สิ่งที่ท้าทายอีกอย่างหนึ่งคือตัวคุณรู้สึกว่าทำยังไงดีว่าจะไม่ขี้น้อยใจอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นนิสัยหรือมันอาจจะเป็นตามแบบพื้นดวงหรือคุณเป็นคนธาตุน้ำหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้ทีเนี้ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจง่าย น้อยใจได้ง่ายอะไรเงี้ยก็เลยคุณรู้สึกว่าคุณอยากแก้สิ่งนี้แต่ก็พยายามอยู่มันยังเปลี่ยนไม่ได้เป็นนิสัยของคุณอะไรเงี้ย ทีนี้สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในตอนนี้นะคะมี2อย่างอย่างแรกเขาไม่อยากอยู่ไกลไม่อยากอยู่ห่างจากคุณเลย อยากเจอบ่อยๆอยากใช้เวลาอยู่ด้วยนานๆอะไรเงี้ยค่ะนี่คือเรื่องแรก เรื่องที่2เขาอยากที่จะแก้ปัญหาให้จบ มันมีปัญหาบางอย่างที่อยากจะตัดให้ขาดแล้วก็แก้ให้จบจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอีกระหว่างคุณกับเขาจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเรื่องคนคนนี้อีกหรือจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องปัญหานี้อีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากแก้มันมี2เรื่องที่เขาอยากให้เกิดขึ้นตอนนี้คือไม่อยากอยู่ห่างเลยแล้วก็อยากที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างที่มันอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรัง แล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาหนึ่งซ้ำปัญหาอะไรวะ มันเป็น เขาไม่อยากให้เกิดปัญหาหนึ่งซ้ำและอันนี้เค้กขอพูดไว้แต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ข้อความของทุกคนคือ เขาอยากให้ในสิ่งที่คุณรออะ เพื่อให้คุณไม่ต้องกังวลอีกแล้วแล้วเราไม่ต้องอยู่ไกลกัน เค้กยกตัวอย่างเช่นถ้าเขา ขอให้คุณย้ายมาอยู่กับเขาเราก็จะได้ไม่ต้องแบบเป็น long distance relationship จะได้เจอกันทุกวันแล้วคุณก็จะได้สบายใจด้วยว่าความรักครั้งนี้มันมั่นคงอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วตัวคุณล่ะสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นที่สุดในตอนนี้ คือสิ่งที่พูดเมื่อกี้เลย คือคุณต้องการความชัดเจนหรือคำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างจากเขาตอนนี้ เพื่อให้ คุณได้คำตอบเพื่อให้คุณสบายใจมากขึ้นด้วยเพื่อให้คุณได้รู้ว่าอ๋อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอนาคตนะ แล้วก็มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาพูดแบบนี้แล้วเขาให้สัญญาโอเคเราก็จะทำตามนี้กันเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายใหม่หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step นึงอะไรเงี้ยคุณต้องการความชัดเจนแล้วก็อย่างที่บอกบางคนรอคำมั่นสัญญาที่มันชัดเจน ทีนี้ผลลัพธ์นะคะของความสัมพันธ์นี้ ไม่นานเกินรอนะตามไพ่อะไม่นานเกินรอคุณจะได้ในสิ่งที่คุณรอ มันจะเกิดขึ้นตามนั้นเพราะสิ่งที่คุณรอคอยมันก็คือสิ่งที่เขาคิด กังวลวางแผนไว้เตรียมตัวแล้วและ เหมือนรอจังหวะเวลาให้มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดำเนินไปอย่าง มันไม่ช้านะ ตามไพ่มันไม่ช้า มันเป็นในสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วนะคะ แล้วก็ มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็ อะไรที่คุณรอคอยอะค่ะ เค้กขอใช้คำว่าไฮไลท์คำว่ามั่นคงอะ คำว่าความมั่นคงสำหรับคุณคืออะไรในความสัมพันธ์นี้คุณจะได้สิ่งนั้น นะคะ ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ